สวัสดีครับ วันนี้ทีมงานตัวพ่อ Lifestyleสงขลาครับ เราพาไปที่บ้านพักของพลเรือโทสำเริงจันโส ผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่สองกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่นี่มีอะไรแปลกๆเยอะเลยครับ มีการปลูกพืชผักสวนครัวผสมผสานรั้วกินได้นะครับ วันก่อนนี่ก็มีมะเขือม่วงที่โดดชี้ฟ้านะครับ วันนี้ก็มีอีกครับ วันนี้เป็นเรื่องของถั่วฝักยาวนะครับ ปกติถั่วฝักยาวก็จะเป็นแบบนี้แหละครับ เป็นฝักยาวลงมาตรงๆนะครับ แต่ว่าที่เราจะพามาดูวันนี้ครับ มันไม่เหมือนกับถั่วฝักยาวทั่วไปครับ จะยังไงจะเป็นแบบไหนเนี่ย เดี๋ยวดูเลยครับ นึกภาพไปพร้อมๆกันนะครับว่าจะเป็นแบบไหนครับ เดี๋ยวพามาให้ดูกันครับ นี่ทหารก็พามาดูครับ นี่ครับ จากขั้วนี้ครับ นี่นี่นี่จากขั้วนี้ครับ นี่เลยครับ เดี๋ยวดูครับ นี่ครับ นี่ถั่วฝักยาวนะครับ เป็นรูปอะไรครับ ดูดีๆครับ มองทีนึงนี่ก็เหมือนกับ ลูกมังกรนะครับ อีกทีนึงนี่ก็เหมือนกับ ม้าน้ำครับ แล้วก็มองไปมองมาก็ก็ออกไปแนวแนว หนอนชาเขียวอะไรแบบนี้ครับ ดูสิครับมันเป็นปล้องปล้องเหมือนกับงูเหมือนกับหนอนเหมือนกับอะไรนี่แหละครับ มีหัวมีอะไรเรียบร้อยครับ
ตัวอะไรนะ
ปกตินี่ถั่วฝักยาวเนี่ยเขาจะดิ่งตรงนะครับ แต่นี่เป็นคดคดงองอเป็นปล้องปล้องนี่ครับ บางมุมเนี่ยครับ ดูครับ มันเหมือนกับมีหัวมีตามีปาก พร้อมเลยครับ อืม แปลกมากครับ ถั่วฝักยาวฝักนี้ นี่ครับ เหมือนอะไรครับ ดูครับ คิดกันเอาเองครับ เหมือนอะไรครับ ดูครับ แปลกจริงๆครับ
นี่ตัวอะไรเนี่ย นี่มัน ถั่วฝักยาวหรือมันหนอนชาเขียว
เหมือนมังกรเลย
เหมือนมังกรน้อยหรือว่าหนอนชาเขียวอะไรเนี่ย
เหมือนมังกรเลยนะ เออนี่มันอะไร
เหมือนมังกรเลยมีนี่ดูดิมีปากด้วย
อ๋อเออ
ครับ
ใช่
นับก่อนนับก่อน
นับ นับ
หนึ่งสอง้
โอ
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบหนึ่งสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปด สิบเก้า
หมายความว่า
ไม่รู้เอาไปคิดเอาเอง
นี่ครับ สิบเก้าครับ นับได้สิบเก้าปล้องนะครับ ก็ หลังจากนี้ก็ไปคิดเอาเอง เหมือนที่บอกนั่นเลยครับ ไปคิดเอาเองครับ จะ เป็นหนอนชาเขียวจะเป็นลูกพญานาคจะเป็นลูกม้าน้ำก็ไปคิดเอาเองครับนี่ครับนี่เป็นสีสันที่ตัวพ่อเอามาให้ดูนะครับมีอะไรแปลกๆจริงครับที่นี่ครับนี่ครับท่าน พลเรือโทสำเริงจันโสครับผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่สอง มามายืนดูเนี่ยนะครับผลผลิตที่ออกมาครับฝีมือครับกับภรรยาของท่านครับแหม มีอะไรแปลกๆจริงๆครับที่สวนนี้ครับ